ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะอะอุสีวัง อจุตตังพระอรหังจุติ โลกะอิทังยะทิละสังฆังจุติจุติ มะอะอุสีวัง อจุตตังพระอรหังจุติ โลกะอิทังยะทิละสังฆังจุติจุติ มะอะอุสีวัง อจุตตังพระอรหังจุติ โลกะอิทังยะทิละสังฆังจุติจุติ เป็นคาถาที่ใช้ในการสวดบูชาขอพรเพื่อให้เกิดเห็นนิมิต เพื่อนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้เกิดความร่ำรวย ร่ำรวย ร่ำรวย